ॐ गं गणपतये नमः। ॐ गं गणपतये नमः। ॐ गं गणपतये नमः।
สวัสดีชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ในครึ่งปีแรกของชาวลัคนาราศีกรกฎในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ แล้วก็อันนี้เราจะใช้ไพ่แค่สามใบนะคะ ที่เป็นสำรับใหญ่ที่อาจารย์ใช้ประจำนะคะ เดี๋ยวทุกคนลองอธิษฐานก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะให้เวลาอธิษฐานไปพร้อมๆกันนะคะ ก็อธิษฐานขอครูบาอาจารย์นะว่าในครึ่งปีแรกนี้ถ้ามีอะไรดีไม่ดีก็ขอให้บอกผ่านไพ่เศียรร้อยแปดทั้งสามใบนี้ไปนะคะ แล้วก็ถ้ามีอะไรที่ครูบาอาจารย์ท่านแบบว่าเหมือนบอกกระซิบกระซิบบอกมาอะไรอย่างเงี้ย จะให้ทำอะไรหรือจะให้ระวังอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวอาจารย์ดูแล้วก็จะบอกให้ไปนะคะโห ได้แต่ไพ่ดีๆ จะได้บอกอะไรอีกแล้วเนี่ย อืม ไพ่เศียรร้อยแปดของชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ไพ่ใบแรกที่ได้เบอร์สิบเจ็ดนะคะ พระวิษณุกรรมหรือพระวิสุกรรมนะคะ ที่เป็นนายช่างของเทวดานะ อันนี้ก็ เอ่อ ท่านก็มีวิชาสืบทอด สอนแก่มนุษย์สืบต่อมาจนถึงรุ่นเราเนี่ยนะคะ อันนี้มันเป็นตำนานนะ เล่าย่อๆ แล้วอันนี้พระฤาษีกัลยโกฏนะคะ ที่ได้ภรรยาเป็นลูกเจ้าเมือง แล้วก็ชีวิตสุขสบายในบั้นปลายชีวิตนะ ก็มีวิชาอาคมมาก แล้วก็อันนี้เป็นเบอร์ยี่สิบสองพระแม่สุรสวดีนะคะ เอ่อ ท่านเป็นชายาของพระพรหมธาดานะ อืม ที่มีความรู้นะคะ มากมายเลย ทีนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎนะ ไพ่ทั้งสามใบนี้บ่งบอกว่าในครึ่งปีหน้าเนี่ย ในช่วงแรกของชาวกรกฎเนี่ย จะดำเนินไปด้วยความราบรื่นนะคะ แล้วก็เขาเรียกอะไร ความราบรื่น ความราบรื่นสวัสดีอ่ะ มีลาภมีผลน่ะ ประมาณนั้นนะคะ สิ่งที่ได้ของชาวกรกฎครึ่งปีแรกเนี่ย จะได้จากมันสมองตัวเอง สมมติว่าปีนี้อยากจะทำอะไร หรือว่าบางคนก็ทำมาอยู่แล้ว มันก็จะไปออกดอกออกผล ในช่วงครึ่งปีหน้าอย่างชัดเจนนะ ถึงแม้ว่าไพ่นี่ไม่ได้ไม่ได้ขึ้นเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองนะคะ แต่มันขึ้นมันขึ้นว่าชีวิตของชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ จะมีความอุดมสมบูรณ์ และคิดสิ่งใดก็จะสมความปรารถนานะคะ แล้วสิ่งที่ได้ก็คือได้จาก หนึ่งสมองสองมือของตัวเองที่แบบปั้นมันมา ปั้นอาชีพนี้ ปั้นเป้าหมายที่เราต้องการอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าชาวกรกฎเป็นคนที่เก่งขยันแล้วก็ฉลาดด้วย ฉลาดตัวเป็นกฎเลยนะ เนี่ยนะคะ หา หาแบบเขาเรียกอะไร หาคน จับยากอะ หา หามือวางจับยากที่จะมาเทียบเท่ากับชาวกรกฎได้ เพราะว่าเขาเรียกว่าเป็นคนที่ฉลาดมีไหวพริบมีความรู้ความสามารถค่อนข้างสูง แล้วเวลาส่วนใหญ่คิดจะทำอะไรเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่มักจะประสบความสำเร็จถึงแม้ว่า มันจะมีอุปสรรคมาก แต่ก็เป็นนักสู้นะ ไม่ ไม่ย่อท้อ แล้วชาวลัคนาราศีกรกฎนะ เอ่อ ครึ่งปีหน้ามีความอุดมสมบูรณ์อย่างที่บอกไป เป้าหมายที่เราวางไว้ก็จะบรรลุประสบความสำเร็จนะคะ เอ่อ ในส่วนของ อาชีพหน้าที่การงาน ก็จะประสบความสำเร็จเป็นไปได้ด้วยดีด้วยนะ ถือว่านี้อาจารย์ขอแสดงความยินดีด้วยก็แล้วกันนะ เพราะว่ากรกฎจะได้อะไรที่มันสมความปรารถนาหมดเลย คนไหนที่มีความต้องการที่อยากจะได้เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ที่ดินอะไรต่างๆนานานะคะ จะประสบความสำเร็จอย่างสูง อย่างบางคน ต้องทำธุรกรรมทางด้านการเงิน ต้องการกู้ธนาคารเพื่อซื้อบ้าน ซื้อรถยนต์ หรือว่าซื้อที่ดิน อพาร์ตเมนต์ คอนโด อะไรแบบเนี้ย ก็จะประสบความสำเร็จนะคะ จะประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขอยู่ในบ้านหลังนี้นะคะ อยู่ในที่ดิน อยู่ในบ้าน อยู่ในเคหสถานที่ ที่เราแบบ ทำสำเร็จอะ เราตั้งเป้าหมายไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็จะทำธุรกรรมทางการเงินได้ประสบความสำเร็จด้วยสมองของเราเองเนี่ย เรามีเป็นคนเป็นนักวางแผนไงนะคะ แล้วก็เอ่ออสังหาริมทรัพย์ที่เราได้มาเนี่ยนะ ในไพ่เนี้ยบ่งบอกว่าจะเป็นบ้านที่เต็มไปด้วยความรักนะ ความรัก ความ สมัครสมานสามัคคี ความแบบเอ่ออิ่มอกอิ่มใจ อิ่มบุญอะไรทุกสิ่งทุกอย่างจะแบบตลบอบอวลไปด้วยไอของความรักที่อยู่ในบ้านหลังนี้จะมีความอบอุ่นเกิดขึ้นนะคะนะ แล้วก็บางทีชาวลัคนาราศีกรกฎนะอาจจะได้ต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วยนะคะ บางคนอาจจะ มีลูกก็เป็นได้นะ อาจจะมีเทวดาตัวน้อยมาเกิดนะคะ เพราะว่าเอ่อดูแล้วมันเป็นสิ่งเริ่มต้นใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตของกรกฎแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนนะ เอ่อกรกฎขาดอะไร ก็จะได้อันนั้นกลับมาแบบนี้นะคะ มาเติมเต็มชีวิตครอบครัวให้สมบูรณ์แบบ อ่า บางที บางทีอาจจะได้ บุตรนะ เป็นผู้หญิงด้วยซ้ำนะคะ อาจจะได้ลูกเป็นผู้หญิงนะ หรือว่าลูกที่อยู่ในท้องนะ ตอนนี้เราไปคลอดปีนั้นอะไรเงี้ย อาจจะเป็นผู้หญิง หรือคนที่ยังไม่มาก็อาจจะมีเทวดา เอ่อ นางฟ้านางสวรรค์ที่จะมาจุติ เอ่อ แล้วก็มีสังขารเป็นผู้หญิงนะคะ ก็จะนำความสุขนะ นำความอบอุ่นมาสู่ครอบครัวของชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ อันนี้เป็น เป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องสำคัญ เหมือนกับว่าไพ่ชุดนี้มันเป็นไพ่แห่งความสุขอะค่ะ เป็นไพ่แห่งความสมบูรณ์ เป็นไพ่แห่งความสุขนะ กรกฎจะ เอ่อ พบกับความสุข ในแบบฉบับหนึ่งที่ เราไม่เคยได้มาก่อนน่ะนะคะ เรา เราไม่เคยมีมาก่อนด้วยในโมเมนต์แบบนี้ แล้วกรกฎก็จะได้มานะคะ จะได้สัมผัสอีกบทบาทหนึ่งของชีวิต อืม ในอีกมุมมองหนึ่งเลย มันจะทำให้โลกทัศน์ของชาวลัคนาราศีกรกฎเปลี่ยนไปในแง่มุมการใช้ชีวิตกับครอบครัวนะ ก็จะมีครอบครัวที่สมบูรณ์พร้อม นะ อะไรที่ขาดก็จะเต็มนะคะ เพราะฉะนั้นครึ่งปีแรกของกรกฎเนี่ย ดีมากเลยนะคะ ดีมาก ได้ทุกอย่างนะ อันนี้ประสบความสำเร็จสูงสุดในชีวิตเลยก็เป็นได้นะคะ ในปีหกหกนี้นะคะ นะ เอ่อ ก็แสดงความดีใจด้วย ด้วยล่วงหน้านะคะ อืม ทีนี้เรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย ในไพ่ทั้งสามใบเนี้ย เอ่อ ครูบาอาจารย์ท่านก็บอกว่า มีเจ็บไข้ได้ป่วยบ้าง แต่ว่าไม่ได้เป็นอะไรแบบว่าสาหัสนะคะ ไม่ต้องกลัวนะ ก็เป็นอะไรออดๆแอดๆ ใครที่เป็นสุขภาพแบบว่า เอ่อ เรื้อรังหรือเป็นโรคที่ไม่หายมาก่อน เช่นภูมิแพ้ เอ่อ เช่นอะไรที่เราเป็นๆอยู่อะนะ ในของแต่ละคนนะ มันก็อาจจะมีแบบว่าปะทุขึ้นมาบ้าง นิดหน่อยนะคะ แต่ไม่ได้สร้าง สร้างอะไรอะ สร้างความรำคาญใจให้เราจนถึงกับว่าเรา แบบกินไม่ได้นอนไม่หลับอะไรเงี้ย นะคะ แต่มัน มันอาจจะกำเริบขึ้นมานิดๆหน่อยๆประมาณนั้นแค่นั้นนะคะ แล้วเดี๋ยวมันก็หายไปนะ บางทีอ่ะ เอ่อ มันอาจจะเป็นทุกขลาภ ก็ให้ระวัง ให้ระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆไว้อะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าเหมือนกับว่ากรกฎดวงมันเริ่มขึ้นอ่ะ เริ่มเหมือนเหมือนไต่บันไดขึ้นแล้วทีเนี้ยนะคะ ปีหน้าก็จะแบบ เป็นอะไรที่ได้ได้ทุกสิ่งอ่ะ สมความปรารถนาหมดเลย เพราะฉะนั้นมันย่อมมีมีมารมาผจญนะ มีนิดหน่อยๆก็มีมารมาผจญ เพราะฉะนั้น เอ่อ เคล็ดลับเนี่ยบอกทุกคลิปเลยให้สวดมนต์ไหว้พระแล้วก็นั่งสมาธิแผ่เมตตานะคะ ไปไหนมาไหนนั่งรถขึ้นรถลงเรืออะไรพวกเนี้ยนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งจะขับรถหรือไปเที่ยวไปไหนก็ตามแต่แผ่เมตตาตลอดทางไปเลยนะคะ แผ่ให้เทวดาให้ผีสางให้สัมภเวสีให้คนที่ตายอยู่บริเวณนั้นแผ่เมตตาเพื่อสร้างบารมีทานให้แก่ตัวเองนะคะ แล้วก็บุญที่เราทำพวกเนี้ย เอ่อ เหมือนกับว่า เอ่อ จะช่วยดลบันดาลให้เรานะมีชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็เดิน เดินทางไปไหนก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ เหมือนกับว่ามีผีเป็นเพื่อนกันละกันนะ ประมาณนี้นะคะ เหมือนกับเราไปไหนก็เทวดาก็รักผีก็รักเราอะไรเงี้ย ไม่ให้ให้คุณเราหมดไม่ได้ให้โทษ อย่าลืมนะว่าผีสามารถให้โทษมนุษย์ได้นะ อันนี้มันเป็นเรื่องจริงนะคะ ถ้าใครปฏิบัติจริงๆเราก็จะเห็น เพราะฉะนั้นกรกฎดวงกำลังขึ้น ทำบุญทำทาน สวดมนต์ถือศีลให้เยอะๆนะคะ ทานศีลภาวนาทำให้เยอะๆ เจ้ากรรมนายเวรจะได้ไม่ไม่มาตัดรอนในสิ่งที่เราสมควรจะได้ จะบอกว่าปีหน้ากรกฎได้เยอะมากๆเลยนะเนี่ยไพ่สองใบนี้ขึ้นคู่กันเลยนะ ได้เยอะมาก เยอะมากจริงๆด้วย บางคนอาจจะเยอะที่สุดในชีวิตเลยก็ได้นะคะ มันมีมีโอกาสนะที่จะรวยพูดง่ายๆเลย มีโอกาสที่จะรวยแล้วรวยมาก แล้วก็มีโชคด้วย มีโชค เอ่อ ไม่ว่าโชคจากอะไร โชคจาก การเสี่ยงก็ได้นะคะ โชคที่แบบว่า เอ่อ มีคนนำพามาให้ โชคจากการทำงาน หรือว่าโชคจาก เอ่อ มรดกจาก เขาเรียกอะไร มรดกจากปู่ย่าตายายให้ หรือทรัพย์สมบัติจากสามีให้ก็ได้ หรือจากภรรยาให้คุณก็ได้ อะไรแบบนี้นะคะ มันจะมี เอ่อ เกณฑ์ประมาณนี้นะคะ เรื่อง เรื่องโชคลาภ เรื่องทรัพย์สมบัติอะไรที่จะเข้ามาเนี่ย กรกฎจะได้โชคลาภเป็นลักษณะแบบนี้ เพราะฉะนั้นให้ทำบุญทำทานไว้เยอะๆนะคะ แล้วสิ่งที่เราได้อะมันจะได้แบบแบบอุปสรรคน้อยมากเลย อยู่ดีๆ บางทีกรกฎคิด หุ้ยบุญหล่นหล่นทับชั้นอะไรอย่างเงี้ย อยู่ดีก็ถูกรางวัลที่ห้าอะไรเงี้ยนะ สมมุตินะ มันจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะ อยู่ดีๆถูกได้ไงอย่างเงี้ย อ่า จะเป็นแบบนั้นเลยแบบงงๆงวยๆแล้วก็ได้มานะ จะเป็นแบบนี้นะคะ อืม ส่วนเรื่องการทำงานหรืออะไรก็คือราบรื่นดีนะคะ เมื่อกี้บอกแล้วกรกฎปีหน้าเฮงมากนะ เฮงมากๆเลยดูจากไพ่สามอย่างเนี้ย สามใบนี้นะคะ อุปสรรคน้อยมากนะ อุปสรรคน้อยมาก เหมือนแบบดวงเริ่มดีแล้วให้ไปทำแบบที่บอกนะ แล้วก็ เอ่อ อาจจะไปถวายพระไตรสักชุดหนึ่ง แล้วก็ไปทำบุญทำทานอย่างเงี้ย บ้านเด็กกำพร้า บ้าน บ้านพักคนชรา หรือบ้านเด็กพิการ หรืออะไรพวกนี้นะคะ ให้บริจาคทานเยอะๆ แล้วก็แผ่เมตตาเยอะๆ เน้นนะคะ ของชาวลัคนาราศีกรกฎอาจารย์เน้นเรื่องแผ่เมตตาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ เท่าที่เราจะนึกออกในทั้งวันนะ ตอนนอนก็เหมือนกันนะคะ สวดมนต์ไหว้พระเสร็จแผ่เมตตานะ แผ่เมตตาให้อะไร ให้เทวดาประจำตัวนะคะ ให้เทวดาที่มีบุพกรรมร่วมกับเรา ให้ผีบ้านผีเรือนนะคะ อ่า แล้วก็ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทาง แล้วก็ให้สัมภเวสีนะคะ อ่า ประมาณนี้นะคะ พยายามทำให้ได้แบบนี้ แล้วเดี๋ยว ปีหน้าเราจะรู้เองว่าเราจะได้อะไรนะคะ จะไม่สามารถที่จะ พูดได้หมดในคลิปนี้นะ เพราะว่าอันนี้ดูดูดวงกลางๆนะคะ ไม่ได้เอาดวงของใครมาดูนะ แต่รับรองได้ว่ากรกฎมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทิศทางที่ดีขึ้นแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ อาจารย์ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎนะ สม ความปรารถนาทุกประการแล้วก็ได้ทรัพย์สมบัติชิ้นใหญ่ๆมาครอบครองในอนาคตนะคะ โดยเร็วนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ